สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเขียนย่อความกัน เออ ย่อความคืออะไร มาดูความหมายก่อน ย่อความเป็นการจับใจความสำคัญ จับประเด็นสำคัญของเรื่องที่ได้อ่าน ได้ฟังพอหรือได้ดูมาอย่างย่อๆ แล้วก็นำมาเรียบเรียงใหม่ ให้ได้ใจความครบถ้วนกระชับด้วยสำนวนภาษาของนักเรียนเองนะคะท่านเนี่ยมีหลักเกณฑ์ต่อไปดังนี้นะคะ เรียนดู ทีนี้นักเรียนต้องรู้เรื่องอะไรก่อน ความหมายนะ การจับประเด็นสำคัญทำอย่างไร หลักเกณฑ์การย่อความ รูปแบบการย่อ ต่อไปค่ะ หลักเกณฑ์การเขียนย่อความมีหลักเกณฑ์ดังนี้ ข้อหนึ่ง อ่านหรือฟังเรื่องที่จะย่อตั้งแต่ต้นจนจบนะอย่างน้อยสองครั้ง ครั้งแรกอ่านเพื่ออะไร ครั้งแรกอ่านหรือฟังอย่างคร่าวๆเพื่อให้ได้ความว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร พอมาครั้งที่สอง อ่านจับใจความสำคัญของเรื่องอย่างย่อๆ แล้วก็จดบันทึกใจความสำคัญเอาไว้นะคะ ต่อไปเปลี่ยนการใช้คำสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง เราใช้บุรุษที่สามค่ะ ต่อไปการย่อคำพูดคำสนทนาของบุคคล ให้ย่อความรวมกันไป ไม่ใช้เครื่องหมายในคำพูดนะคะ หรือขึ้นบรรทัดใหม่ ไม่ใช้นะคะ ข้อต่อไป ใช้สำนวนภาษาของผู้ย่อเอง โดยเขียนเรียบเรียงขึ้นมาใหม่นะ โดยไม่ให้ โดยไม่ให้สาระเดิมเปลี่ยนไป หรือสาระสำคัญเปลี่ยนไป ถ้าเรื่องเดิมมีการใช้คำราชาศัพท์นะ เราก็ควรที่จะใช้คำเดิม ไม่ไปแปลหรือไปเปลี่ยนนะคะ แล้วโดยเฉพาะชื่อบุคคลสำคัญ ถ้ามีไม่ควรเปลี่ยนนะคะ คงดำรงชื่อไว้ ต่อไปถ้าเรื่องเดิมมีหลายย่อหน้า ใจความที่ย่อแล้วก็ให้เป็นไง เขียนรวมเป็นย่อหน้าเดียวกัน ต่อไปบทร้อยกรอง ถ้ามีบทร้อยกรองมาให้บทร้อยกรองคืออะไร ก็คือโครงชั้นกาบกลอนนะ เราก็ต้องถอดความก่อน ถอดความจากบทร้อยกรองให้เป็นร้อยแก้วความเรียงธรรมดา แต่ใจความสำคัญนะคะ ให้มีครบ พอหลังจากที่ถอดความแล้วนักเรียนเอาบทถอดความนั้นมาย่อนะคะ ย่อให้ให้สั้นกระชับต่อไป การย่อความไม่ควรมีความยาวมากเกินกว่าครึ่งหนึ่งของเนื้อหาเดิมนะคะ เรียบเรียงให้สั้นและก็กระชับเข้าใจง่าย แล้วรู้เรื่องด้วยว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ทีนี้วิธีการสรุปความนะคะสรุปความอย่างไรอ่านเนื้อเรื่องอย่างที่ครูบอกไปแล้วอ่านสองครั้งครั้งแรกให้เข้าใจนะคะภาพรวมก่อนพอมาครั้งที่สองจับประเด็นสำคัญใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะพอได้ปุ๊บเราก็ถึงเอามาตรงนี้ เอามาเป็นมาย่อความย่อลงไปทีนี้การย่ออย่างที่ครูบอกแล้วไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งของเนื้อความเดิม ทีนี้ความสำคัญของการย่อความเออย่อความเนี่ย มันมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกันในชีวิตประจำวันของเราเนาะการย่อความมีความสำคัญในการดำเนินชีวิตจริงๆในประจำวันของเรานะบุคคลทั่วไป นะหลักการย่อความก็ใช้การเขียนบันทึกประจำวันบางคนก็มีการบันทึกประจำวันวันนี้ไปทำอะไรแล้วพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อไปเป็นการวางแผนชีวิตของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีนะเราจะได้ไม่เออเฟ้งฟ้างวันนี้จะทำอะไรดีหรือนักเรียนนักศึกษา เตรียมการสอบนักเรียนก็ต้องอ่านหนังสือใช่ไหมคะอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็บันทึกใจความสำคัญ บันทึกเอาไว้แล้วใกล้ๆสอบเราก็มาอ่านในตรงย่อๆของเรานี่อีกทีหนึ่ง บันทึกหรือตั้งคำถามนะคะก็เป็นสิ่งที่นักเรียนควรทำ ถ้าในอาชีพในงานอาชีพเป็นเลขานุการนะก็ต้องมีการหลักการย่อจะจดเนื้อหาใจความทั้งหมดไม่ได้ไม่ทันนะคะแล้วย่อข่าวก็เหมือนกันก็ย่อที่ใจความสำคัญสำคัญคนฟังเขาก็ต้องการฟังที่สำคัญสำคัญเท่านั้นพวกน้ำพวกเนื้อหาที่มันไม่ประกอบนั้นก็ไม่ไม่อยากจะเอา อยากฟังนะฮะเพราะนั้นตรงนี้นักเรียนต้องคำนึง รูปแบบการเขียนย่อความรูปแบบการเขียนย่อความไม่มีรูปแบบที่แน่นอนตายตัวทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องที่จะย่อซึ่งอาจใช้รูปแบบดังนี้หนึ่งการย่อนิทานย่อนิยายพงศาวดารให้บอกประเภทชื่อเรื่องผู้แต่งที่มาของเรื่องเท่าที่ทราบเช่น ย่อนิทานเรื่องเรื่องอะไรนะของใครจากแล้วก็ความว่า ส่วนการย่อคำสอนคำเก่า คำกล่าวปาฐกถา ให้บอกประเภทชื่อเรื่องเจ้าของเรื่องผู้ฟังสถานที่และเวลาให้ทราบด้วยเช่น คำย่อคำสอน เรื่องอะไรของใครจากหน้าความว่า สำคัญนะคะต่อไปย่อความทางวิชาการ ให้บอกประเภทเจ้าของเรื่องที่มาด้วยนะคะเช่นย่อบทความเรื่องอะไรของใครจาก ฉบับที่หน้าแล้วก็หน้าที่เท่าไหร่ถึงหน้าที่เท่าไหร่ความว่านะคะหรือย่อบันทึกเหตุการณ์จดหมายเหตุ ย่อบันทึกจดหมายเหตุของใคร นะของใครในโอกาส จดหมายเหตุเรื่องอะไรของใครโอกาสอะไรลงวันที่เรื่อง ความว่านะความว่านี่ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง ย่อเรื่องบทความสารคดีตำนานนิยายนวนิยายเรื่องสั้นนะคะผู้แต่งจากแหล่งที่มาหนังสือหรือแหล่งที่มาต่างๆความว่าแล้วก็ขึ้นด้วยบทความบทความที่จะย่อครูบอกแล้วต้องทำไมไม่ควรเกินครึ่งหนึ่งของเนื้อความเดิมนะคะอันนี้เป็นการย่อข่าวข่าวจากไหนแหล่งข้อมูลหนังสือพิมพ์นะวิทยุโทรทัศน์หรือแหล่งข้อมูลต่างๆวันที่ความว่านะคะแล้วก็เป็นข้อความ ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูย่อตำนานย่อนวนิยายย่อเรื่องสั้นหรือย่อข่าวนะคะใช้อย่าลืมต้องลงด้วยความว่า อันนี้เป็นตัวอย่างนักเรียนนะเป็นตัวอย่างการย่อความเป็นนิทานค่ะ นักเรียนลองดูนะ ย่อหน้าตรงนี้นะคะย่อนิทานเรื่อง อีกากับหมาจิ้งจอกจากหนังสือนิทานอีสปหน้า หน้าสิบสี่ถึงหน้าสิบเจ็ดผู้แต่ง อัศวินแสงอรุณความว่าพอขึ้นเนื้อหาปุ๊บก็จะย่อหน้าตรงกันตรงนี้ หมาจิ้งจอกเห็นอีกาคาบ ก้อนเนื้อชิ้นใหญ่ บินไปเกาะกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง มันอยากกินชิ้นเนื้อนั้นจึงวาง วางแผนแย่งชิงเนื้อจากอีกา มันแกล้งเยินยอว่าอีการ้องเพลงได้ไพเราะ แล้วขอให้อีการ้องเพลงให้มันฟัง พออีกาอ้าปากร้องเพลงชิ้นเนื้อนั้นก็ร่วงลงมาสุนัขจิ้งจอกก็ตะครุบชิ้นเนื้อนั้นแล้วก็วิ่งหนีไป ข้อคิดที่ได้จากเรื่อง อย่าหลงกลคำยอเพราะจะถูกล่อให้เสียทีอันนี้ฮะก็จะมีคำสุภาษิตหรือคำที่เป็นข้อคิดอยู่ข้างล่างนักเรียนก็ย่อไปด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง การย่อนักเรียนจะเห็นว่ากระชับแล้วก็เนื้อเรื่องได้ใจความสำคัญอ่านแล้วก็เข้าใจรู้เรื่องเลยนะคะ อ่ะครูหวังว่านักเรียนคงจะย่อความเป็นเนาะแล้วครูก็จะมีการบ้านให้นักเรียน ไปย่อความในหนังสือวิทยภาษานะคะเรื่องวันที่ผมตื่นสายเป็นเรื่องสุดท้ายในวิวิธภาษาหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบหกถึงหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้านะคะแล้วเปิดมานักเรียนเอามาส่งครูด้วยนะหวังว่านักเรียนคงจะทำการบ้านในการครั้งนี้วันนี้ไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ